เอาละครับเข้าสู่เบรกที่3คุณผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้ผมก็มองในนะฮะไลน์กลุ่มศาลาเบิกฟ้ามหาสมุทรเนาะก็นะฮะท่านพราหมณ์เบิกฟ้าก็ลองให้ลูกศิษย์เนาะลองดูซิว่า <laughs> ตั้งชื่อตอนนะฮะจะเป็น พรหมจรรย์ยุคแห่งพรหมหรือว่าพรหมจรรย์ ยุคกาลสมัยแห่งพรหมแต่จริงๆความหมายคือเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแฟนรายการติดตามเยอะมาก
ครับ
นะครับผมก็มีโอกาสเป็นเพื่อนแต่ว่าคุณผู้ชมนะฮะใครที่นะฮะต้องการจะเป็นเพื่อนทาง Facebook นะฮะก็อ่านน้องๆทีมงานขึ้นมาได้เลยนะครับที่แฟนเพจนะฮะพรหมลิขิตมหาเทพนะครับแล้วก็ LINE แอดนะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน QR code ได้เลยคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราจะต้องเพิ่มยอดคนดูเพื่อที่จะให้กระแสรายการของเรานะฮะเป็นติด1ใน5ของสถานีและที่สำคัญเพื่อให้หลายๆคนที่ชื่นชอบเรื่องพรหมได้รู้จักเพราะว่าหลายคนที่เป็นเพื่อนก็แชร์ เรื่องราวต่างๆเรื่องราวดีๆให้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะรับสายสดนะฮะน้องๆทีมงานเตรียมสายสดได้เลยนะครับมาพูดถึงเรื่องราวของตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐีและเรื่องราวของการตั้งศาล
อืม
ผมมีโอกาสได้เห็นอันนี้ที่ไปตั้งล่าสุดที่ไหนครับ
หลายศาลนะครับ
ที่เป็นโรงเรียนไหมอาจารย์ที่สวยงามมากต้องบอกว่าสวยงามมากจริง
อ๋อ อ๋อที่โรงเรียนนะอันนั้นคือที่โรงเรียนปากน้ำปายวิทยา
ยังไงฮะอาจารย์
คือ
แรกเขามีศาลพระพรหมอยู่ปะ
มีครับ
อ๋อมีใช่ไหมฮะขอความรู้
คือแล้วเขาเก่า ศาลเนี่ยเก่าเหมือนถูกละทิ้งอย่างเงี้ยครับพระพรหมท่านก็ดำสนิทเลย
คุณผู้ชมฟัง อ๋อ
ครับก็เลยให้ผมก็เลยออกงบประมาณส่วนตัวนะครับกับคณะลูกศิษย์เนี่ยก็ช่วยกันบูรณะใหม่หมดเลยเสร็จภายใน20วัน
ครับครับ ครับ ครับผม
ครับ
ก็คือกำลังมองว่าหลายๆคนที่เคยมีศาลพระพรหมนะฟังไว้นะครับหรือว่าเป็นโรงงานที่แบบโอเคช่วงนี้เริ่มดีแล้วแต่ไม่ได้รับการบูรณะนะครับถ้าสนใจที่อยากจะให้พราหมณ์เบิกฟ้าไปดูให้เพื่อที่จะบูรณะท่านใหม่ได้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
นะกำลังเห็นภาพว่าเนี่ยอย่างโรงเรียนเนี่ยคือไม่ได้รับการเดี๋ยวแล
โลกลืมเพราะดันไปลืมพรหม
นี่ไงประเด็นนี้ ครับผมต่อเลยครับ
พรหมเนี่ยคือเทพแห่งโลก
ครับผม
เทพผู้สร้างโลกใช่ไหมครับในเมื่อลืมพรหมอะครับโลกทั้งโลกก็จะลืมคุณ
ครับ
ครับคือการตั้งศาลพระพรหมอะครับคือถ้าตั้งแล้วต้องดูแลให้ดีเปรียบเสมือนมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยถ้าไปละทิ้งท่านอะมันก็จะไม่ค่อยดีหรอกครับ
คือประเด็นที่หยิบยกมาคุณผู้ชมฮะคือลองนึกดูว่าบางทีเราตั้งศาลเนี่ย แรกๆเนี่ยที่เรามีเวลาเราก็จะดูแลท่านไงแต่บางทีเราอาจจะลืมไงพอตั้งไปนานๆแล้วไม่ได้ไปดูแลเดือนหนึ่งวันพระก็ไม่เคยให้อย่างเงี้ยแสดงว่ามีผลเนี่ยอาจารย์
ก็มีผลครับ
เนี่ยฮะ
ศาลพระพรหมศาลพระภูมิเจ้าที่ตายายเนี่ยต้องให้ใหม่สะอาดอยู่ตลอดต้องปัดกวาดเช็ดถูให้ดีนะครับอย่าให้เก่าถ้าเก่าแล้วโลกก็ลืมคุณนะครับ
นี่ไง น่านี่ฮะนี่ฮะกำลังจะบอก
คุณจะเป็นบุคคลที่โลกลืมบ้านของคุณจะเป็นสถานที่ที่โลกลืม
ชัดเจนนะคุณผู้ชมนะคิดจะตั้งนะฮะต้องคิดให้ดีว่าเราจะต้องดูแลก็เหมือนผู้ใหญ่ที่หนึ่งคนที่อยู่ในบ้านเรา ชัดเจนนะครับสายมารอนานแล้วนะครับคุณแววมณีเนาะนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแววมณีครับผมเบาเสียงทีวีนิดนึงนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรที่จะปรึกษาท่านอาจารย์เชิญครับ
ค่ะ
ฮัลโหลคุณแววมณีฮะเบาเสียงทีวีฮะดูฟังทางโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเสียงมันจะดีเลย์นะ
ฮัลโหล
เบาเสียงทีวีลงก่อนครับ ฮัลโหล
ค่ะค่ะ
ได้ยินแล้วเนาะมีอะไรที่จะปรึกษาท่านอาจารย์หรือว่าพราหมณ์เบิกฟ้าเชิญครับ
ค่ะก็อาจารย์ช่วยดู ที่บ้านด้วยค่ะบ้านเลขที่5หมู่11ค่ะ
ครับทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าวุ่นวายมากค่ะครอบครัววุ่นวายเจ็บป่วยเจ้าค่ะ
ครอบครัววุ่นวายเหรอครับ นะฮะเชิญเลยครับ
อืม
ครอบครัววุ่นวาย
คุณอยากให้วุ่นวายมากขึ้นหรือให้ความวุ่นวายนี้หมดไปครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
คือท่านพราหมณ์เบิกฟ้าถามว่าอยากจะให้ความวุ่นวายนี้วุ่นวายมากขึ้นหรือว่าต้องการให้ความวุ่นวายลดลงครับ
ต้องการให้ลดลงค่ะเพราะว่าคนเจ็บป่วยกันทั้งบ้านเลยเจ้าค่ะ
อืมครับ
ขอให้อาจารย์เมตตาช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ครับก็คือคุณก็ต้องพึ่งพระพรหมอะครับ
เจ้าค่ะ
ครับคือคุณมีรูปภาพพระพรหมหรือยังครับหรือตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐีครับ
ไม่มีค่ะแต่จะมีรูปเป็นพระเป็นองค์ที่ว่าบูชาอยู่ที่พระเจ้าค่ะเป็นรูปพระพรหมค่ะ
อืม
อืมครับคือ
เป็นรูปหล่อพระพรหม
อยากให้คุณลองเปิดใจให้กับพระพรหมโอดินนะครับ
เจ้าค่ะ
พระพรหมโอดินพรหมผู้สร้างโลกอะครับ
ค่ะ
ผู้สร้างฟ้าสร้างดินอย่างเงี้ยผู้สร้างมหาสมุทร
เจ้าค่ะรูป
ครับก็คือ
ก็
ประการแรกอะนะครับแนะนำว่าคุณน่ะควรจะมีตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐี
ค่ะ
นะครับถ้ามีกำลังแต่ถ้าไม่มีกำลังอะนะครับ ก็ให้คุณนะครับอย่างเช้ามาอย่างเงี้ยให้คุณออกมาหน้าบ้านหลับตานึกถึงพระอาทิตย์
อืม
แล้วบริกรรมในใจไม่เปล่งวาจานะครับไม่เปล่งวาจาอธิษฐานในใจว่าโอมมหาพรหมโอดินเก้าจบ
เจ้าค่ะ
ทำให้ได้ทุกเช้าอะครับ
เจ้าค่ะ
ตรงนี้ครับพระพรหมอ่ะเดี๋ยวจะมีท่านจะช่วยเหลือให้คุณดีขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะว่าดูรายการอาจารย์ตลอดเจ้าค่ะแต่ว่าไม่เคยโทรติดเลยเจ้าค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้มีปัญหาเยอะก็เลยได้โทรติดไง
ครับ
ไม่ค่ะคือโทรไม่ติดสักที
อืม
อ๋อ
อาจารย์คงรู้ค่ะว่าชีวิตตอนนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยว่า จะทำยังไงดีถึงจะดีขึ้น
อืมครับ
ที่อาจารย์แนะนำมาลูกก็ทำตามเหมือนกันนะว่าโทรไม่ติดแต่ก็พยายามทำตามที่อาจารย์พูดว่าโอมหาพรหมดินตอนเช้า
ครับ
หันหน้าไปทางพระอาทิตย์นะคะ
ครับ
วันนี้ดีใจมากที่โทรติดอาจารย์คงจะ
เอานั่นแหละเดี๋ยวนับแต่วันนี้ไปคุณจะโชคดีขึ้นครับคือ
บุญคงจะเปิดทาง โอ้
คุณโทรมาเนี่ยก็คือเป็นพรหมลิขิตอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวพระพรหมนะครับพระพรหมนะครับไม่ใช่ผมท่านจะเมตตาลิขิตให้คุณใหม่
สาธุ
อืม
สาธุเจ้าค่ะ
ครับฟ้าและดินน่ะจะช่วยเหลือคุณให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อ่า
โอ
โอ้เค
ขอให้วางใจในพระพรหมโอดินทุกอย่างในชีวิตจะดีขึ้นเองครับ
เจ้าค่ะ
ครับผม
ครับโอมมหาพรหมโอดินนั่นแหละครับ
เจ้าค่ะ
ชัดเจนครับ
แล้วก็ต้องมีพรหมวิหารธรรม
อืม
อืม
นะครับยึดหลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
เจ้าค่ะ
ครับนี่แหละครับคุณจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่มีความสุขมากกว่าเดิม
เจ้าค่ะเพราะว่า ทุกข์มาตลอดชีวิตเลยเจ้าค่ะอาจารย์
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับผม
เจ้าค่ะ
ครับแสดงว่าคุณมีวาสนาต่อพระพรหมโอดินแล้วล่ะครับคุณถึงเปิดใจให้
จ้า
เจ้าค่ะ
ท่านดูรายการพรหมลิขิตและโทรเข้ามา
เจ้าค่ะ
ครับ
ครับผมโอเคนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณพระอาจารย์มากเจ้าค่ะ
ครับผมนะฮะนี่ก็คือสายของคุณพี่แววมณีนะครับอ่ะเดี๋ยวสายต่อไปมาได้เลยนะครับอย่างนี้ต้องผมว่ามีตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐีนะผมว่า
ค่ะ
คล้องหรือไม่ก็ไว้ที่บ้านเนี่ยผมว่าจะช่วยทำให้ความวุ่นวายในบ้านต่างๆได้ลดหายไป
ครับ
นะครับอ่ะสายต่อไปมาเลยครับหรือว่าคุณผู้ชมสามารถส่ง SMS 4642787 มาได้เลยนะครับทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ นะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับประเด็นของเรานะครับเรื่องราวของพรหมจรรย์นะครับผมกาลสมัยแห่งพรหมช่วงรอสายนะครับบทสรุปสั้นๆ ของประเด็นในวันนี้ครับผม
ครับ อย่างชื่อตอนเนี่ย
อืม
ก็เป็นรหัส
ครับ
ที่บอกอยู่แล้ว
อ่า
นะครับชื่อตอนพรหมจรรย์กาลสมัยแห่งพรหม
ครับ ครับ
ก็กาลสมัยแปลว่าสมัยนิยมหรือตามแฟชั่นนั่นแหละครับ
อ่า อ่าโอเคอินเทน
in trend เนี่ยใช่ครับ
ครับ
ก็ in trend ยังไง
อืม
รถยนต์สีขาวไปทั่วโลก
อืม
ใช่ไหมครับอย่างเมื่อก่อนเราก็จะมองว่าสีขาวเนี่ยจะเปื้อนง่าย
ครับ อ่าใช่ใช่คนหมูสีขาวจะขับแล้ววันสองวันก็ต้องล้างอีกแล้ว
ครับแต่ไปไปมามารถยนต์สีขาวเนี่ยครองโลกไปละ
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละคือสมัยนิยมอย่างกาลสมัยเนี่ยก็เป็นที่มาของคำว่ากาลโยก
ครับ อืม
กาลโยคะนั่นแหละครับ
ครับครับ
หมายถึงการหาฤกษ์ยามการทำสิริมงคล
อืม ครับ
นะครับการหาเวลาสิริมงคลนั่นแหละครับกาลโยก
ที่ดีๆ
ใช่ครับ
ในการทำพิธี
ใช่ครับอย่างเช่นวันไหนเป็นอธิบดีธงชัยเป็นอุบาทโลกาวินาศ
อ่า ครับ อ่าครับผม
อย่างเงี้ยครับ
อ่า
นี่แหละครับเรียกกาลโยกคือการเวลาครับเป็นสิ่งสำคัญ
ชัดเจน ครับผม อ่ะ
ครับ
นะครับสายต่อไปคุณเจตครับสวัสดีครับ
โหลครับ
ครับผมเชิญครับคุณเจตครับอยู่กับท่านอาจารย์เบิกฟ้าครับ
ขอพูดคุยอาจารย์เกี่ยวกับบ้านเลขที่29/70
ครับ
อ๋อ
อาจารย์จะแก้ให้ยังไงครับ
อ๋อ
บ้านเลขที่อะนะคะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติลิขิตมาแล้ว
อืม
ครับ
ครับแก้ไขไม่ได้ครับ บอกได้เลยว่าจะไปแปะทองอะไรมันช่วยไม่ได้อะครับ
ครับ
ครับ
ครับและแต่บ้านเลขที่เนี่ย
แล้วอาจารย์
มีอิทธิพลน้อย
อ่า
ครับ
บ้านเลขที่ถามว่ามีอิทธิพลไหมมีแต่น้อยมาก
อ่า
สิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตมาก
แล้วทีนี้อาจารย์
เอาฟังอาจารย์ก่อนครับฟังอาจารย์ก่อนครับ
อะครับ สิ่งที่มีผลกับชีวิตมากเนี่ยก็คือนามศาสตร์หนึ่ง
ครับครับ
อ่า
ชื่อเพราะชื่อเนี่ยคือประธานแห่งชีวิต
ชื่อ ครับ
นะครับสองคือเบอร์
ครับ
สอง
โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
ครับเนี่ยสองวิชาเนี้ย
ครับ
ครับ
มีผลมากที่สุดกับชีวิต
ขอโทรศัพท์ของผม 0626153910 ครับ
อะไรนะครับ062อะไรนะครับ
0626153910
ครับ
อ่ะโอเคครับอ่า
สายตาไม่ดีใช่ไหมครับ
อ๋อสายตาเพิ่งถามมาอาจารย์
อ้าวทักสายตาทำไมถึงไปทักที่สายตาซึ่งคุณลุงเพิ่งผ่ามาครับท่านพราหมณ์ครับ
ก็พระอาทิตย์กับมฤตยูอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ตามกลุ่มของตัวเลขเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่าก็คือคุณมักมีปัญหาเรื่องสายตา
อ๋อ
อืม
ซึ่
ครับ
งไปผ่ามาใช่ไหมครับ
ฮะ
ไปผ่าตามาเหรอครับหรือว่าไงครับ
อ๋อผ่ามาตั้งแต่ปีกายตุลา
โอ้ชัดเจนมาก
ครับแล้วการเงินผันผวนไม่มีเสถียรภาพ
อะไรครับ
ครับ แล้วก็ต้อง
แล้วอาจารย์ ต้นอาจารย์บ้านเลขที่นี้บ้านเป็นยังไงครับ
อ๋อบ้านเลขที่
29/70 อ่ะ
อืมก็ไม่มีอะไรมากครับ
ครับครับ
พอใช้ได้ครับไม่
ครับครับ
อาจจะมีเสียหายบ้างอาจทำให้
ครับครับทีนี้ผมเคย
กระตุ้นทำให้คุณเครียดนอนไม่ค่อยหลับแค่นั้นเอง
ไปหาอาจารย์หลายครั้งแล้วนะครับที่ตำหนักครับที่ OCM อ่ะ
อ๋อจำได้ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค
จำคุณลุงได้อยู่ครับ
อ๋อครับผม
<laughs> ครับทีนี้ อาจารย์นี่ผมบ้านเลขที่มีอะไรแก้เคล็ดหน่อยไหมครับ
ถ้าแก้เคล็ดนะครับคือ เออรู้สึกคุณลุงเนี่ยจะมีแผ่นดวงชะตามหาเศรษฐีของผมแล้วใช่ไหมครับ
จะแก้ยังไงดี
คุณลุงมีแผ่นดวงชะตามหาเศรษฐีของท่านอาจารย์แล้วใช่ไหมครับ
มีครับมี
อ่า
นั่นแหละเอาไปแปะบ้านเลขที่บ้าน
ครับ
อ่า
ขอไปแฝงไว้อ่ะ
แปะไม่ใช่แขวนแปะครับ
แปะ แปะแปะหน้าบ้านเลขที่บ้านนะครับ
อ๋อแปะไว้นะ
ครับก็จะช่วย
ครับ
เป็นดวงชะตาที่อาจารย์ให้มาสองแผ่นนะ
ได้ครับ ครับ
ครับ
ก็ช่วย
อ๋อเอาไปแปะไว้แฝงไว้ก็ได้ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับคือช่วยได้บ้างนะคะแต่ไม่ทั้งหมด
ครับ
ครับแล้วบ้านเลขที่นี้อาจารย์ดูแล้วเป็นยังไง
เปรียบเสมือน ก็เครียด
เครียดมา
นะครับ ก็ค่อนข้างเครียดนั่นแหละครับแล้วมักมีปัญหาเรื่องกระดูก
เครียดนะ
มักมีปัญหาเรื่องกระดูกเส้นเอ็น
เครียดใช่ไหมครับ
เส้นเอ็นกระดูกมักจะมีปัญหาครับ
อ๋อกันดูก็เรื่องข่าวเลยครับอาจารย์
ครับคือบ้านเลขที่เขาก็จะกระตุ้นเรื่องอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
จะทำให้คุณเครียดวิตกกังวลสูงปริวิตกมากมักมีปัญหาเรื่องกระดูกเส้นเอ็น
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
ครับครับทีนี้
อ่ะ
ครับ
ผมเอาไอ้แผ่นตะกรุดของแผ่นที่อาจารย์ให้มาผมไปแขวนนะ
ครับไปแปะไว้นะครับผมอ่ะ
ครับครับครับ
นะครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมนะอย่างที่อาจารย์บอกคือชื่ออันดับหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ส่วนบ้านนี่คืออาจจะเป็นรอง
แต่จริงๆแล้วเบอร์โทรศัพท์อันดับหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อเนี่ยอันดับสองอย่างอื่นเนี่ยเป็นรองแล้วครับ
อันดับสองใช่ไหมครับ นะครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
คือมันทำได้ยากแต่มันถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยดีมาก
อ่า อืม
เลขที่บัญชีธนาคาร
อืม
เลขที่บัญชีธนาคารไม่เคยพลาด
เหรอครับอาจารย์
บอกตัวเลขมา
จริงไหมฮะอาจารย์
แต่มันทำได้ยากเพราะว่าธนาคารนะครับการที่เราจะไปขอเลขใหม่เนี่ยมันทำได้ยาก
<laughs> ครับครับ เขาไม่ได้บล็อกอ๋อโอเค โอเคเข้าใจแล้ว
อย่างเช่นกสิกรเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับเขาไม่ได้มีเล่มที่สาขานะครับ
อ่า ครับ อืมอืม
คือต้องกดคอมพิวเตอร์แล้ว run
อ๋อก็คือว่าใคร
เนี่ย ผมก็ไปนั่งทั้งวันนะที่กสิกรนั่งจนกว่าจะได้นั่ง3 วันที่กสิกรเอสพนาดได้เลขในฝันละ
อ๋อ คือแบบอันนี้อาจารย์จะไม่เอาคนอื่นไปก่อนนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะรันทั่วประเทศใช่ไหมคนจะมีไปเปิดทุกนาทีแหละทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
อันนี้ปุ๊บอาจารย์จะไม่เอา <laughs> ไม่สะดวกเอาโอ้เห็นภาพเลย3
แต่อย่าง
วันเลยเหรอครับ
3 วันนั่งคีย์ตลอดพนักงานก็ดีมากที่ช่วยเหลือเขาเป็นลูกศิษย์นะครับ
อ่าครับผม ครับ ไปคีย์ให้ผมสักเบอร์เลยฮะอาจารย์
โอ้ยากต้องไปนั่งดูเพราะว่าเลขคู่มีคู่ศัตรูพลังแฝงอีกโอ้มันดูหลายอย่าง
<laughs> โอ้โห แต่ว่ามาปุ๊บเงินเข้าอย่างเดียว
มีส่วนไม่ทั้งหมดนะครับแต่ดีมากเหมือนเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละครับเพราะว่าเงินเนี่ยคือแหล่งขุมทรัพย์ของเราเปรียบเสมือนถุงเงินถุงทองของเราที่เก็บหลักทรัพย์
อ่า ครับ อ่า อืม ครับ ครับ อืม
คุณจะโอนเงินคุณจะรับเงินต้องใช้เลขบัญชีธนาคาร
อ่าฮะ ครับ
เลขบัญชีธนาคารมี10หลัก
ครับ
จริงไหมครับ
ครับผม
3ตัวแรกคือรหัสสาขา
อืม สามตัวแรกรหัสสาขาเห็นภาพ
ก็เปรียบเสมือน081 089 092อย่างเงี้ย
อ่ะ เหมือน serial number ของโทรศัพท์
เป็นรหัสสากลแต่7 ตัวหลังเนี่ยแหละจะเป็นตัวสำคัญ
สากล อืมสำคัญ อ๋อ
ครับและอย่าง
ดูกันต้องดูเจ็ดตัวหลัง
3ตัวหน้าก็ดูด้วยแต่ดูพลังแฝงชั้นลึก
อืมไอ้ต้องขอความรู้อย่างเยอะวันนี้
มีส่วนอย่างมากครับถ้านักธุรกิจที่วันวันหนึ่งนะครับมีการโอนเข้าโอนออกทำธุรกรรมเป็นจำนวนมากเนี่ยอันนี้มันจะกระตุ้นพลังมหาศาลถ้าเกิดว่า
ครับครับ อ่าอ่า ครับ อือฮึ อืม
ในเลขโทรศัพท์เหล่านี้
ครับ
พูดผิดครับในเบอร์บัญชีธนาคารเนี่ย
เลขบัญชีอืมอืม
มีแบบเลขคู่ศัตรูที่เจ็บๆอย่างเงี้ยเช่น 27อย่างเงี้ย
อ่า โอ้ อ่าฮะ
บอกได้เลยว่าช็อต
โอ้โห
หรือการเงินคุณจะ drop
อืมอืม
นะครับแล้วผมก็เพิ่งไปได้ที่ธนาคารกรุงเทพเหมือนกันแต่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยคือเขายังมีสมุด
ครับ อ๋อโอเค
เก็บเอาไว้ที่ธนาคาร
ขอเลือกหน่อยอันนี้ยังพอโอเคหน่อย
ขอเลือกหน่อยเอามาวันนี้เขามีให้100 เล่ม
อ่ะก็เลือกจากร้อยเล่ม
เราก็นั่งดูอะยังไม่ได้ก็วันรุ่งขึ้นมา
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับต้องรอละแต่ถ้าแบงก์กสิกรเนี่ยเขาจะใช้กดเลย
ต้องใช้ความพยายาม อืม
ล็อกไม่ได้ต้องนั่งอย่างเดียวเลย
ครับผม
ต้องนั่งดูแล้วต้องมานั่งคำนวณว่าได้ไหมได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ แต่นี้ถ้าผมมาถามย้อนหลายๆคนที่ดูรายการอยู่อยากจะให้ท่านอาจารย์หรือว่าพราหมณ์เบิกฟ้า ดูเรื่องราวของโทรศัพท์ให้นะครับเราจะขึ้นเบอร์มือถือให้และโทรมาปรึกษาทีมงานและอาจารย์จะดูให้ดีไม่ดีจะเปลี่ยนให้
ใช่ครับ
นะครับชัดเจนนะคุณผู้ชมนะโทรมาตามเบอร์ที่เราจะขึ้นอยู่หน้าจอบอกว่าสนใจเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ นะครับแล้วก็ฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวทีมงานเราจะประสานงานให้พราหมณ์เบิกฟ้าดูให้ว่าโทรศัพท์เบอร์นี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าถ้าไม่เหมาะสมควรจะเปลี่ยนเป็นอย่างไร
อืมใช่ครับ
ครับผม
แล้วมันแปลกอย่างหนึ่งเลขที่บัญชีธนาคารนะคะเท่าที่ผมวิเคราะห์
ครับ ครับครับ
นะคะของลูกศิษย์มาหลายหลายร้อย
อืม ครับครับ
ไม่ค่อยพลาดเหมือนเบอร์โทรศัพท์ถ้าพลังแฝงเนี่ยเขาได้พวก27อะไรพวกอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ
ไม่พลาด
แล้วถือว่าแฟนรายการหลายล้านคนดูอยู่อ่ะ
ช็อต ช็อตแน่นอน
แฟนรายการดูแล้วพราหมณ์จะหาเบอร์ <laughs> เลขที่บัญชีให้ได้ไหม
อ๋อเลขที่บัญชีเนี่ยคงไม่ได้คงไม่รับบริการเพราะว่าจะยุ่งมาก
แต่เบอร์โทรศัพท์รับบริการ
ครับ
ชัดเจนนะคุณผู้ชมนะอ่ะ
เพราะว่าถ้าอย่างเบอร์เลขที่บัญชีธนาคารเนี่ยต้องไปนั่งที่ธนาคารเลย
ครับ โอ้ใช่เพราะว่า
มันจะลำบากมาก
บาง แบงก์คือเขามีสาขาทั่วประเทศเขาจะ run number เหมือนกสิกรไทยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็สำคัญ
ขนาด Wisdom ของกสิกรนะครับเขายังไม่นั่งกดให้เลยนะครับระดับ
อ่า โอ
Wisdom นะครับ
้ นะครับผม
ถ้าคุณเป็น Premier ของกสิกรหรือคุณเป็นแค่ลูกค้าธรรมดาเนี่ยหมดสิทธิ์
จบเลย
ครับ
ชัดเจนฮะอ่ะสายต่อไปฮะคุณอุดรครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้าคุณอุดรอ่ะวันนี้โทรติดแล้วครับมีอะไรจะปรึกษาท่านพราหมณ์เบิกฟ้าครับ
จะดูหน้าที่การงานค่ะ
จากเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
จ้า
อ่ะโอเคเบอร์มีแล้วครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องพูดนะครับเดี๋ยวให้พราหมณ์ดูให้ครับเชิญครับ
ครับคือคุณอุดรเนี่ย มักสนใจเรื่องศาสตร์อันลึกลับมากใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
คุณน่ะจะชอบเหมือนอย่างกับว่าชอบเรื่องจิตวิญญาณมากอะครับ
อ่า อืม
ชอบอาจจะชอบไปหาร่างทรง
อืม
นะครับชอบไปนู่นไปนี่ประมาณเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงคุณจะชอบเพราะว่าพลังแฝงของเบอร์โทรศัพท์คุณน่ะฟ้องอยู่
เสียงใสเลยว่าใช่
ครับแล้วคุณนะเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ
อ่า
เป็นที่รักของคนรอบข้าง
ครับ
เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนหาเงินเก่งค่อนข้างฉลาด
อ่าฮะ
เป็นคนฉลาดทีเดียว
อ่า
นะครับแต่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับพวกเรื่องภายในสตรีเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องดูแลสุขภาพคุณใช้เบอร์อย่างเงี้ยครับคือเขาจะไปกระตุ้นเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องภายในสตรีอะครับไม่ว่าจะเป็นทรวงอกหรือในช่วงช่องท้องอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ อือฮึ
จ้า
ครับต้องระวังนะครับ
ต้องเปลี่ยนไหมครับเบอร์นี้ผมถามแบบตรงๆ
ควรเปลี่ยนควรเปลี่ยนเพราะว่า
อืม
เบอร์เนี้ยครับถ้าคุณใช้อะคุณจะเหมือน เขาเรียกคนล้นล้นนะคะ
อ๋อครับ
คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไป
อืม
เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไม่ฟังใครเป็นแบบ
ครับ
artist มากเกินไปอย่างเงี้ย
อ่าใครพูดไม่ได้ไม่ค่อยฟัง
ใช่ครับ artist มากไป
ครับ
ก็ควรเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเบอร์เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
จ้า
จ้าจ้า
โอเคนะครับใครที่สนใจจะเปลี่ยนเบอร์ขอบพระคุณนะครับพี่อุดร นะครับผมใครที่สนใจนะครับที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าสนใจเรื่องราวของตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐีนะครับเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ 0972368005 โดยเฉพาะเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ซึ่งมีความสำคัญมากเพราะเราต้องใช้รับใช้โทรมันอยู่กับชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นรหัสติดตัวเลย
ครับ
แล้วเรื่อง Any ID
อ่ะ
ได้ยินไหมครับ
ครับผม
คุณลองดูนะครับตอนนี้ธนาคารเริ่มโปรโมทเรื่อง Any ID
ครับ
นำโดยเจ้าแรกคือแบงก์ไทยพาณิชย์
ครับผม
นะครับว่าให้มาผูก Any ID กับเขา
อ่าฮะ
Any ID เนี่ยก็คือว่าต่อไปเนี่ยพอรัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินให้คุณ
ครับ อืม
อย่างเช่นโอนเงินผู้สูงอายุหรือคืนภาษีอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็คือเขาจะโอนผ่านเลขรหัสบัตรประชาชน13หลักเลย
อ่า
ก็คือจะเอารหัส13หลักเนี่ยครับ
อือฮึ
ของเราเนี่ยไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปผูกกับบัญชีธนาคารนะครับต่อไปเนี่ยอย่างเช่น
อ๋อ ครับ เปลี่ยนเบอร์จะเปลี่ยนยากกำลังจะบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ต่อไปเนี่ยเราต้องแจ้งเบอร์มือถือกับทางการเพื่อเป็น Any ID
อ๋อโอเคแล้วโอเคแล้วเพราะว่าถ้าคุณไม่รักษาสิทธิ์ตรงนี้คุณเปลี่ยนเบอร์โดยไม่บอกคุณก็ขาดสิทธิบทที่จะได้รับโอ้สำคัญมาก
อย่างเงี้ย อ่า ใช่ค่ะไทยพาณิชย์เนี่ยโปรโมทเป็นแบงค์แรกแบงค์ที่สองที่โปรโมทเนี่ยก็คือแบงค์กสิกร
อ่า ครับ แบงค์สีเขียว
แบงค์กสิกรก็โปรโมทมากให้มาทำ
ครับ
Any ID กับเขา
ครับแสดงว่าธนาคารก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ
นะครับก็เป็นการแย่งชิงกันละ
แล้วถ้าต่อไปเนี่ยเบอร์โทรศัพท์มือถือกับบัญชีธนาคารเราเนี่ยผูกติดกับ
ครับ
Any ID เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยยากแล้วคุณโน้ตเปลี่ยนกับทางการในเรื่องใหญ่แล้ว
อืม อ่า ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเหมือนบัตรประชาชนอ่ะต้องไปถ่ายรูปใหม่หรืออะไรประมาณนี้เราไม่รู้
ไปเปลี่ยนกับรัฐอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ระบบแล้วอันนี้คุณต้องไปยุ่งกับรัฐแล้ว
มันต้องยุ่งยากอยู่แล้ว
อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราจะเปลี่ยนเบอร์มือถือเราก็ทำได้เลย
ตอนนี้ทำรีบทำซะ
แต่ถ้าผูก Any ID ปุ๊บอย่างเงี้ยจะค่อนข้างยากแล้ว
งานเข้าฮะ อืม ชัดเจน
นะครับตอนนี้แบงก์กรุงเทพก็โปรโมทแล้ว
ครับผม
ครับ
คุณผู้ชมฮะอันนี้นะฮะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวนะครับเรื่องราวของ Any ID อย่างที่บอกนะอย่างที่พามเบิกฟ้าบอกเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างจะลิงก์กันอยู่กับธนาคารเพราะว่าตอนนี้คือระบบดิจิตอลหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาเร็วขึ้นทำให้รัฐทำงานได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
เราก็จะสะดวกสบายขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนะอ่ะชัดเจน
อืม อย่างเช่นต่อไปเนี่ยอย่างเช่นผมจะโอนเงินให้คุณชาติ
ครับ ครับ
คุณชาติบอกแค่เลขโทรศัพท์
ขอบพระคุณครับ
คุณชาติบอกแค่เลขโทรศัพท์10หลัก
ครับ
เงินเข้าเลย
โอ้ขอบพระคุณครับ
มันไม่ต้องมาขอเลขที่บัญชีธนาคารและมันง่าย
ชัดเจนโอ้เนาะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีผมว่าบางประเทศเขาทำแล้วและได้ผลดีด้วย
ครับ ใช่ครับมันเกิดทำให้ทำธุรกรรมง่ายขึ้นนะครับเงินมันจะโฟลว์มากขึ้น
สะดวกสบายขึ้น ครับผม
แต่ก็ต่อไปก็คือจะเปลี่ยนลำบากแล้ว
ชัดเจน นะครับถ้าเปลี่ยนนะฮะพราหมณ์เบิกฟ้าก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนต้องรีบเปลี่ยนผมว่าภายในปีนี้หรือว่าเดือน2เดือนนี้นะครับก่อนที่กฎหมายจะออกมาและมันจะยุ่งยากนั่นเองนะครับใครที่สนใจเรื่องราวของตะกรุดดวงชะตามหาเศรษฐีนะครับหรือเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์โทรมาได้ที่เบอร์นี้เบอร์เดียวในรายการพรหมลิขิตนะฮะ
ครับ
0972368005 ย้ำนะครับที่จะให้พราหมณ์เบิกฟ้า ดูเรื่องราวของโทรศัพท์ให้นั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการสดทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นั่นเองนะครับดูไม่ทันวันนี้หรือดูแล้วชื่นชอบก็ดูซ้ำอีกทีได้พรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี่คือรายการพรหมลิขิตครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ